สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ถนนพหลโยธินนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆดินแดงสะพานควายดอนเมืองตรงไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้าแยกลาดพร้าวนะคะ ซ้ายมือก็จะไปลาดพร้าวจ้า ตรงนี้ต้องหยุดก่อนนะคะ ไฟเขียวแล้วค่ะห้าสิบหกวินาทีไม่รู้จะถึงเราไหมนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ไปเลยไปเลยโอ้ชัดดีมากชัดแจ๋วแววเลยนะคะ ตรงนี้ก็ระยงระยางเต็มไปหมดไม่รู้อะไรเพื่อนๆ ถ้าคนที่ไม่เคยเข้ามานะคะ ก็จะไม่รู้ที่รู้ทางว่าจะไปทางไหนกันแน่ค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ
อบตดินแดง
<laughs> จริงๆนะถ้าดิฉันมาครั้งแรกฉันก็งงเหมือนกันอ่านป้าย คืออ่านป้ายแล้วมันก็ยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ต้องกรรมการต้องภรรยา
อ่านป้ายอยู่มันก็จะไปไม่ถูกอะล่ะ คืออาจจะ